สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับ ขวดเปล่านะครับ น้ำอัดลมแบบนี้นะครับ ยังใช้ประโยชน์ได้อีกหนึ่งประโยชน์นะครับ ที่หลายๆท่านอาจจะ คาดไม่ถึงนะครับ ก็คือบริเวณที่ คอขวดคนนี้นะครับ เราก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าผมจะใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะตัดที่คอขวดก่อนนะครับ นะครับ สิ่งที่ อ่าผม ว่าที่มีประโยชน์นะครับ นั่นก็คือเราตัดออกมานะครับ ก็สามารถทำเป็นข้อต่อท่อ pvc ได้นะครับสำหรับฉุกเฉินนะครับ นะครับต่อต่อเข้าไปครับ ก็ไว้ใช้ยามฉุกเฉินได้นะครับ ครับเราก็ต่อไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ หรือเราจะ ต่อที่บ้านเราก็ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้นานดีทีเดียวนะครับ ครับก็จะต่อให้ดูนะครับ นี่ครับก็เป็นการต่อ ท่อ pvc นะครับ ถ้าเราเกิดขาด กลางดึกนะครับ ร้านเขาไม่เปิดนี้ครับ ก็สามารถใช้ คอนะครับ เป็นคอขวด น้ำอัดลมนะครับได้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ นะครับก็ใช้ได้ดีนะครับ แน่นครับ ขนาดฝั่งนี้ยังไม่ได้ทากาวครับ ไม่มีหลุดนะครับ แล้วก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับที่ธนวัฒน์ Channel นำมา เสนอให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็ช่วยกด ไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ